4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
ที่สองของรายการนะคะในช่วงนี้มีชื่อว่า Spirit Seed Talk ค่ะ ช่วงนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะรายการของเราค่ะ จะมาอัปเดตเรื่องราวของเวทีการประกวดร้องเพลงที่แบบหลาย ๆ คนต้องรู้จักนะคะ เพราะว่าเวทีนี้เนี่ยมีความยืดยาวนานมาถึง 24 ปีแล้ว ก็กำลังพูดถึง KPN Awards ค่ะ และวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก 2 คนนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นคนคุณภาพมา พูดจาแล้วก็อัปเดตเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ KPN Award ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ BKPN แล้วก็คุณน้ำหวานด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Hey yo, check it out, yo, up, oh, cheers up.
อัน
안녕하세요. โอเค
นี้คนเกาหลีเขาทักทายกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
เนี่ยยิ่งวันหนึ่งอยู่กับแท็กกี้แล้วแบบแท็กจะเป็นเกาหลีไปแล้วเนี่ย
ใช่มันเป็น
ใช่ครับ
ตั้งแต่มันมีเมียเป็นเกาหลีอะอะไรอย่างเงี้ย
พูดเกาหลีได้นะ
อะไรนะอะไรนะ
วันนี้โอ๊ย ขออภัยทุกที
ครับผม
นี่ KPN อยู่ตรงนี้ไง
โอเค
โอเคเนี่ย
วันนี้เราเรียกได้เลยว่าได้รับเกียรติจาก2แชมป์
ครับ
2รุ่น
ครับผม
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น KPN Award ครั้งที่21อันนี้เป็นรุ่น
อืม
ผมเป็นรุ่นที่ 20 ครับ
20 อ๋อ
อืม
ครับ
เขาทำอย่างนี้ใช่ไหม
เขานับเป็นครั้ง
อืม
อ๋อนั่นเป็นครั้ง
จริงๆจริงๆหลายปีแล้วเป็นหลายสิบปีมาแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ฮะแต่ว่าแต่ละ
ค่ะ
อ๋อ
ครั้งเราจะมีเว้นบางปีอะไรอาจจะไม่ได้จัดอะไร
ค่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยอย่าง
จากน้ำหวานเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
23 ค่ะ
ปีล่าสุด
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่คือแชมป์ปีล่าสุดแล้วก็คือผู้
ใช่
อืม
หญิงคนแรก
แล้วนางเป็นตัวแทนของฝั่งที่แบบเราเล็งกันอยู่ไว้ด้วยอืม
เอาเหรอ
ฝั่ง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเสน่ห์ของ KPN Award เนี่ยถามได้เลยนะคะว่าในเรื่องของการ Battle the Series ถามว่า
ค่ะ
ครับ
เสน่ห์ถามทั้งคู่เลยกันเสน่ห์ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเสน่ห์ของเวทีนี้เนี่ยค่ะ The Battle Series คือเราให้ผู้เข้าแข่งขันค่ะเลือกฝั่งว่าคุณจะอยู่สีไหนเลยพอถึงหน้างานปุ๊บเนี่ยบางคนเตรียมตัวว่าฝั่งเสียงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะลังเลว่าเอ๊ะหน้าตา
ค่ะ อ๋อ
อื
ดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ม
เออ
อืมอืม
คือมันเข้มข้นตรงนี้อะค่ะคือคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน
อืมอืมอืม
ค่ะ
คือนางจะมีสองฝั่งคือฝั่งเสียงดีกับฝั่งหน้าตาดี
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
ตอนที่บี้เข้าไปประกวดเนี่ยบี้เลือกฝั่งไหนครับ
ตอนนั้น
ปีบี้ยังไม่มี
ตอนที่ตอนปีบี้ยัง
The Series The Battle นะ
อ๋อบี้ยังไม่มี
ไม่มีแต่ตอนปีบี้ถามจริงให้เรื่องไม่ถูกเพราะว่าตอนนั้น
ใช่
อ๋อ
หน้าไม่ดีเสียงก็ไม่ดี
<laughs> โอ้ยมีการถ่อมตัว
จริง จริงจริง
นี่ตอนปีบี้อ่ะเชื่อไหมว่าปกติเราจะติดตาม
ครับ
KPN ทุกรุ่นแต่ว่าตอนปีบี้เป็นปีแรกที่เราจะต้องโดนย้ายไปทำนักข่าวต่างจังหวัดแต่วิกสุดท้ายเรากลับมาเราเชียร์สู้ตายนะจ๊ะ
ครับผม ครับ อ๋อเชียร์บี้เหรอครับ
เราเชียร์สู้ตายเราเชียร์บี้สู้ตาย
อ๋อ โหวตหรือเปล่าเชียร์เดี๋ยวไม่มีประโยชน์หรอก
น่ารักมาก
อะไรนะ
โหวตหรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้ยแค่เชียร์ดีใจแล้ว
ไม่ได้โหวตด้วย เออนะครับอ่ะ
จริงจริง
ถ้าถามเสน่ห์หน่อยว่าพอในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่แล้วก็เราเห็นว่าพอปีต่อไปที่มันเป็น
ครับ
The Battle Series เนี่ยบี้ว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมอะไรเงี้ย
ครับผม
ผมว่ามันทำให้มันเปิดโอกาสให้กับคนกว้างขึ้นเหมือนกับว่า
อือหือ
ค่ะ
บางคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองหน้าไม่ดีแต่เรามีเสียงที่แบบสู้คนอื่นได้
เออเออ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเลือกสีแดงถูกไหมฮะแต่บาง
อืมฮึ
เออ
คนก็เต้นเก่งแต่ว่าเสียงไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่าเออผมไม่สีน้ำเงินแล้วสุดท้ายเราอยู่บนเวทีเราก็ไปเท่ากันทำให้แฟน
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
คลับเห็นว่าเออสรุปสีอะไรมันเก่งอะไร
เออเออ
อ๋
ค่ะใช่
เออเออ
อ๋อก็
ใช่
อ
คือแบบเรียกว่าให้โอกาสสำหรับทุกคนที่
ใช่
อืมฮึ
มีใจรักในเรื่องของการร้องเพลง
ใช่และปีเนี้ยเราเปิดโอกาสกว้างขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเป็น15ถึง25 ปีที่
ครับผม
ค่ะ
จะ สมัครได้แต่ปีนี้เราเปิดถึง30
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ครับเกินแล้วครับเกินแล้วเกินแล้วไม่ได้เกินอะไรนะครับน้ำหนักเกินแล้วพี่น้ำหนักเกินแล้ว
ไปได้อยู่
ได้ได้
ถามหน่อยดีกว่าพี่ได้ข่าวว่าการประกวด KPN ในปีนี้
ครับ
มันไม่ธรรมดามันพิเศษมากกว่าปีอื่นๆ
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยว่ามีอะไรที่พิเศษบ้าง
อ๋อรางวัลเยอะขึ้นครับ
อายุฉันเกินมาหลายปีแล้วไง
แจกอะไร
เอาเห
อ่ะ
ครับผม
รอเอาเหรอ
ครับ
อืม
แล้ว
เออ
แล้วมีอะไรอีกครับมีอะไรพิเศษอีกครับ
ก็มี
จริงๆเสน่ห์แล้วก็สิ่งที่ได้คือถ้วยพระราชทานแค่
ครับ
ครับผม
เวทีเดียว
โอ้
ใช่ค่ะ
เท่านั้น
ใช่ที่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน่ะ
เออใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็น VR The Variety Show จะไม่ใช่แค่การประกวดร้องเพลงค่ะ
อืม
ครับ
จะเป็นแบบฝึกฝนการแสดงด้วย
อือหือ
โอ้
แล้วก็การสร้างสรรค์โชว์ให้มันอลังการมากยิ่ง
อือหือ
ครับ
ค่ะ
ขึ้น
อืม
เข้มข้นมากๆปีนี้ค่ะ
คือจะร้องไปแล้วก็มีการแสดงไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
คือเรามีการฝึกฝนในเรื่องการแสดงและการทำโชว์อะค่ะคือไม่ใช่แค่แบบร้องเพลงอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
คือคนที่มาเข้าแข่งขันเนี่ยก็คือคุณจะได้อะไรหลายๆอย่างจากเวที
อืม
อืม
ค่ะ
นี้ไปแค่ไม่ใช่ร้องเพลงแน่นอน
อืม
คือหลักๆปีนี้เราก็ย้ายมาจากช่อง
ค่ะ
9 ไปอยู่ช่อง 3 นะครับ
ใช่
ค่ะอู้
อืม
ใช่แล้วก็เรื่องเวลา
อืมอืมอืม
on air ก็จะเป็น 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะ
ค่ะ
อื
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับก็มันจะ
ม
เวลาเป็นช่วงเวลาที่มันอยู่กับ Family อะ
ถามถาม
ค่ะ
ถามถาม
ผมว่าโอเคนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็
ปกติตอน on air ช่อง9มันตอน3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ
3 ทุ่มครึ่งครับ
ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนอ๋อก็คือเวลาเดียวกับพวก Thailand Got Talent อะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมที่ prime time
อ่าครับใช่ครับ
อ๋อ
5 โมงครึ่ง
นะครับผม
โอ้เลิศว่ะนะ
ก็พูดถึงเรื่องของการออดิชั่นกันบ้างดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเราทราบกันมาว่ามันมีสองฝั่งคือฝั่ง
ครับผม
battle ซี่มันจะมีฝั่งหน้าตากับฝั่งเสียงร้อง
ค่ะ ถูกต้อง
อยากพูดถึงการเตรียมตัวในการที่จะแบบเข้ามาออดิชั่นมาว่าแบบ ถ้าเกิดแบบเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างโก้เนี่ยโก้เลือกไม่ถูกว่าจะอยู่ฝั่งหน้าตาหรือเสียงดีเพราะว่าคือมันดีไปหมด
เออ เออคือเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เออเราต้องเตรียมตัวยังไงอะ
พี่ครับผมว่าพี่ท่านมีหมวดไหมหมวดแบบมีปัญหาทางสมองอะไรเงี้ยพิกลพิการอะไรเงี้ยทุกพลภาพอะไรเงี้ยมีไหม
ใช่ไหม
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคนอื่นก็ได้
เออ
อ่า
อ่ะ
เออ
ถ้าเป็นของน้ำหวานฝั่งเสียงก็คือฝั่ง
ค่ะ
อืม
สีแดงเนี่ยนะคะก็คือฝึกฝนในเรื่องของเสียงร้องเยอะๆเพราะว่าเวทีนี้ไม่ได้ประกวดแค่แบบเพลงป๊อปทั่วไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ค่ะคือมีสากลมีลูกทุ่งมีทุกอย่างเลยแล้
อืม ใช่
ครับ
วก็พกความมั่นใจเป็นตัวของตัวเองเยอะๆอะค่ะอย่าพยายามเลียนแบบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ
อ๋อ
ใช่
ลองเป็นตัวของตัวเอง
เพราะเรามีแค่เสียงเท่านั้นแล้วก็ต้องเอามา
ครับผม
เออ
แค่เสียงเท่านั้น
ค่ะ
บี้นะครับต้องเตรียมตัวยังไงครับ
เอออย่างปีนี้เราก็จะทำมาช่อง 3 ใช่ไหมแล้วเรามีโอกาสได้ไปทำงานกับช่อง
ครับผม
3 เป็นนักแสดงด้วยนะ
ค่ะ
อืม
และปีนี้ก็อยากจะบอกถึงคนที่อยากจะเข้ามาประกวด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยากจะให้ฝึกฝนเรื่อง acting ด้วย
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เราสังเกตได้เลยว่านักร้อง KPN ทุกคนเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนอาชีพกันเป็นนักแสดงหมดแล้ว
ครับผม
มันถือว่าเป็นแบบเสริมให้พวกเรา
<laughs> ทุกคน
เสริมให้ดีกว่า
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็สังเกตว่า
เป็น
KPN ทุกคนเป็นนักแสดงหมดแล้ว
ใช่เขารู้ว่าพอได้ประกวดเวทีใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีโอกาสดีๆเข้ามา
ครับหลายคนหลายคน
ใช
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนเยอะมันอาจจะ
่
ค่ะ
ฝั่งสีน้ำเงินอาจจะเป็น เป็นอาจจะทำเป็นละครเวทีก็ได้
โอ้
เข้าใจไหมแบบ
ใช่ใช่
ใครจะไปนึก
มันเป็น story อะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่
อืม
เรื่องราวแล้วก็แบบเฮ้ยอาจจะใส่ให้เส้น
คุณกรณ์หาตัวประกอบขึ้นบนเวทีบ้างไหมวะอยากรู้
ครับผม ขาดคนยกฉากครับคนยกฉากจัดไฟยังเหลืออยู่
คุณกรณ์คะ คุณกรณ์น้องว่างนะคะ
นั่นแหละฮะก็เลย
ครับผม
ก็ฝึกเรื่อง acting มาแล้วก็ฝึกเพลงหลายๆสไตล์มาครับใช่ครับ
ค่ะ อ๋อนะแต่สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราสามคนคือผู้เข้าประกวดอยาก
อืม
ค่ะ
ให้น้องน้ำหวานแล้วก็น้องบี้เนี่ยได้ลองคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
ครับผมเขาเรียกว่า
อะไรนะ
ให้ลองสำเนียกนะครับถึงความสามารถของพวกพี่
ว่าเราสามคนเนี่ยใครที่น่าจะเข้ารอบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผู้เข้าประกวดฝ่ายสีแดงหมายเลขหนึ่งโกโก้บางขุนเทียน
บ้านอยู่บางบัวทอง
เราต่อแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อโกโก้ เป็นสายเสียงดี วันนี้จะมาประกวดแล้ว เราเชิญรับชมและรับฟังได้ค่ะ ใจ
ขอฟังเสียงหน่อยฮะ
ใจเอ้ย มันดีใจนะเอ้ยนะเอ้ย เนี่ยไม่เต็มนี่คือยังกักกักนะ
ยังกักอยู่ใช่ไหมฮะ
ถ้าร้องเต็มคือเต็มกว่านี้
โอเคครับขอบคุณมากสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งครับ
เออ
ค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข199ครับหมายถึงน้ำหนักนะครับ
โอ้โห
แนะนำตัวเองครับ
สวัสดีค่ะน้องโฟกัสนะคะวันนี้จะมาฝั่งของคนเสียงไม่ดีแต่ว่าหน้าตาดี
สีน้ำเงิน หน้าตาดี
หน้าตาดีไม่เท่าไหร่ลีลาดีด้วยไม่เชื่อดูค่ะ
ครับผม
ค่ะลองดูค่ะลองดูค่ะคุณผู้ชม
ตึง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 
สวัสดีก็ติงไหมคะ
โอ้ยน้ำหวานด้วย
ผู้เข้าประกวดหมายเลข3สวัสดีครับผมแท็กณัฐพลเหลืองกนกนี้ครับเป็นลูกศิษย์ของบี้
เออ เออ
KPN ครับ
เอ้
โอ้ย
ย อะไร
เฮ้ยใช่ใช่
ใช่อ่ะ ครับผมครับ
ได้อยู่
ต่อครับเป็นชักกระตุก ครับผม
นี่แล้วเราทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
ครับผมพอเห็นลีลาทั้ง3คนแล้วควรจะอยู่หมวดหมู่ไหนกันแล้วควรจะเลือกสักคนหนึ่งเอาใครดี
เออ เออ
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
น้ำหวานครับ
ใครจะเข้าไปอยู่ในรอบ
จริง
ไม่เลือกได้ไหม
ลึกได้ก่อนไหม
ๆโอ้โห
เลือกไม่ถูกฮะ
เอาพูดตรงๆไม่ได้เลย
เริ่มเอาพูดตรงๆเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวความรู้สึกกันไม่ต้องกลัวว่าจะทำลายความรู้สึกกันน้ำหวานก่อน
ไม่ต้องกลัว จริงๆก็มีความน่าสนใจค่ะ
เนี่ย
ทุกคนเลย
ดี
ความ entertain ในตัวมีอยู่แล้ว อยู่ที่กรรมการจะมองเห็นไหมอะไร
อ๋อ
เลือกเอาหนึ่งคน
โอเค
ผมว่าคุณ
เลือกเอาหนึ่งครับตึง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 
เลือกคนแล้วสติกระดิ่งแมวดีกว่าค่ะ
สุดดิ่งกระติ่งไหมคะสุดดิ่งกระติ่งไหมคะ
พี่ครับพี่
อ่ะ
โอ้ยเลือกไม่ถูก
เห็นป่ะนี่เขารู้งานเห็นป่ะเขารอบไปแล้วเนี่ย
โอ้
บี้เลือกเอาหนึ่งคน
เห็นไหม
คอร์รัปชันน่ะ
เลือกไม่ถูกเลยอวดให้สองคนได้ไหมอะอวดให้ทั้งสองคนเลย
เอาคนเดียวคนเดียวคนเดียวเลือกเลย
ใช่ไหม ดูคนนี้แบบเมื่อกี้เสียงโหใช่อ่ะขอ
ใจนี้นะ
นี่เมื่อกี้ก็เต้นแบบ สุดยอดมาก
เลือกหนึ่งคน
ผมเลือกลูกศิษย์ผมแล้วกัน
โอ้โห เฮ้ยโยซับ
เดี๋ยว
ไปแล้วคนนี้นะครับต้องเดินทางกลับบ้านไปเลยนะครับไปเลยครับ
กระเป๋า
ไป
<laughs>
ต้องสมมติเฉย
ไม่ใช่ นี่ก็เดินทิ้วกระเป๋าเดินออกจากรายการ
ตอนนี้เนี่ยก็ได้รู้แล้วนะครับว่ามันมีการแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน
ถูกต้อง
ๆค่ะ
ทั้งเรื่องของพลังเสียงที่ยอดเยี่ยม
อือฮึ
แล้วก็หน้าตาที่ดีเยี่ยมนั่นเอง
ถูก
ถูก
นะครับ
ต้อง
ต้อง
ถ้าเป็นพี่โบกัสกับพี่โกโก้จะเลือกแบบไหนฮะ
ค่ะ
หน้าตาดิ
ฉันหน้าตาดีฉันก็ต้องเลือกฝั่งหน้าตา
โอ้ ดูเบ้าหน้าฉันด้วยฮัลโหล
ครับ
เออ
เนี่ยพี่โก้แล้ว
เคยที่บ้านไม่มีกระจกกันเหรอครับ
มีแต่ว่าแตกหมดแล้วก็สติกเกอร์ดำแปะ
ไม่สอน
อ่ะ
เออ
พี่ถ้าสมมติอย่างสองคนนี้ไปประกวดควรจะให้อยู่หมวดไหนครับ
แต่เป็นผมให้ฝั่งหน้าตานะครับ
เฮ้ย
บี้เดี๋ยวพี่พาไปทำสังฆทานนะ โกหกบ่อยนะรู้ไหมอย่างฝั่งนู้นน่ะน้ำหวานอย่างพี่โกโก้ล่ะควรจะเข้าหมวดไหน
หน้าฉันหมดหน้าตา
พี่จิกทำไม
จะจิกหน้าทำไมครับ
จริงๆก็
attitude
หน้าก็ยังน่าสนใจอยู่ค่ะได้อยู่
โอเค ถือว่าตอบดี
น้ำหวานเข็มใหญ่ฉีดยาได้
แต่ว่าเวทีเนี้ยเขาก็มีสองฝั่งคือ
ครับ
ค่ะ
ฝั่งไม่ว่าจะเป็นทั้งเสียงดีแล้วก็
ผม ครับ
อ่า
หน้าตาการแสดงต่างๆเพราะ
อ่า
ครับ
ฉะนั้นหลายๆคนเวลาออกมาจากเวทีนั้นก็จะมีงานรองรับอยู่
อ่
ค่ะ
ครับ
คำถามคือตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้างซะ
า
ตอนนี้น้ำหวานก็มีซิงเกิลสุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะที่ featuring
อือหือ
ครับ
กับพี่บูบูค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีกำลังมีละครนะคะทางช่อง7เรื่องมนรักเพลงผีบอกค่ะ
โอ
ค่ะ
อืม้
นะครับ
เร็วๆนี้เนาะ
เร็วๆนี้ค่ะ
รับบทเป็นใครครับรับบทเป็นใครครับ
เป็นลำดวนค่ะเป็นนักร้องสาวที่เซ็กซี่มั่นใจตัว
character เป็นยังไงฮะ
โอ
เองแล้วก็รักพระเอก้มาก
ว้า
ย
วเฮ้ยเฮ้ย
แท็กเป็นเอดนะ
ไม่ใช่
นี่ไม่ได้อะไร ไม่ได้การซีนอะไร
พี่เป็นเอดเนี่ยถ้าไม่เข้าใกล้พี่ยังไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นอีโบลา
โอ้ช่วงนี้กำลังฮิตมากเลย
อีโบลา ใช่
ใช่
เรื่องนี้
ใช่อีโบลา
ใช่เพราะฉันมีอะไรกับลิงไง
พี่เป็นไงผลงานช่วงนี้
เออ เดี๋ยวอะไรกัน
ขำ
อะไรกันนี่
ที่มามันคือ
อย่าว่าแต่ลิงนะครับล่าสุดที่จามารีก็ไม่รอดนะครับ
ล่าบี้เพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะก่อนหน้านี้
ครับผม
ค่ะ
ไปทำโปรเจกต์ที่เกาหลีมาปีครึ่งแล้วฮะแล้วก็ช่วงนี้เบรกไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องเหตุการณ์ที่อุบัติเหตุของเรื่องเรือที่เกาหลี
อ
อ๋อใช่ใช่
ที่เรือจม
ื
ใช่
อ๋อ
ม
ใช่
และทำให้ทุกอย่างมันต้อง
ต้องยุติลงนิดนึง้
เฟรดต องเลื่อนนะครับ
ครับผม
บี้ก็เลยขอกลับมาทำงานที่ไทยช่วงนี้ตอน
ครับ
ค่ะ
นี้ก็มีทำโปรเจกต์คอนเสิร์ตด้วยนะฮะแล้วก็มีละครที่กำลัง
ครับผม
ค่ะ
จะลงนะฮะเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดต
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ยังบอกไม่ได้
character เป็นไงสำหรับเรื่องต่อไปเป็น
นี่เราดูพี่เล่นละครนะละครล่าสุดที่พี่เล่นน่ะช่องสามอ่ะ
คน
Six Sense
เออเราดูเล่นเก่งเวอร์
เป็นคนเกาหลีโอ้ขอบคุณครับ
ใช
คร่ับนะฮะโอ้โห
เย
อย่าเข้าใกล้มากนะใครอยู่เข้าใกล้แกเนี่ยสร้อยแหวนนาฬิกาหายหมดนะมือไว
้
ไม่นี่เป็นเอดนะนี่เป็นอีโบลานะนี่เป็นโจรนะ
มือไวมาก
เลือกดูจะเอายังไงจะอยู่ฝั่งไหน
เอาจะอยู่ยังไง
เออ
ลองเลือกดูว่าจะเอาแบบไหน